ตั้งใจ จริงใจ เสียสละเพื่อสังคม นายประดิษฐ์ประดับศรีหรืออ้ายเบอร์สอง เบอร์สอง เบอร์สอง พี่น้องหมู่6บ้านท่าข้ามที่เคารพทุกท่านครับ ถึงเวลาแล้วที่ต้องออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน และเปิดโอกาสให้นายประดิษฐ์เป็นผู้ใหญ่บ้าน เพื่อรับใช้พี่น้องชาวท่าข้าม ณ เวลานี้ นายประดิษฐ์เป็นตัวของตัวเองทำงานโดยอิสระทุกๆด้าน ปราศจากเบื้องหลังใดๆทั้งสิ้น
หน้าที่ให้บริการรัฐบาลและเขาจ้างผมมา เงินเดือนก็ไม่เท่าไร
เพราะฉะนั้นต้องไปเลือกนายประดิษฐ์เป็นผู้ใหญ่บ้านให้ได้ หนุ่มใหญ่ใจกล้า ลูกเกิดท่าข้าม ติดดิน จริงใจ กล้าทำ กล้าสู้ ใจเต็มร้อย ทำงานเพื่อส่วนรวม นายกฤษณะหอมจิตเป็นผู้ช่วย เด็กหนุ่มนักเกษตรกรรม เปิดใจกว้างให้ความช่วยเหลือ เสียสละเพื่อส่วนรวม มีอุดมการณ์กว้างไกล นายอำนวยตรีเนตรเป็นผู้ช่วย เด็กหนุ่มไฟแรงใจกว้าง มนุษยสัมพันธ์ดี อ่อนน้อมอ่อนโยน เป็นขวัญใจของผู้พบเห็น พี่น้องชาวท่าข้ามเรียกหา ให้มาร่วมงานกับผู้ใหญ่บ้านเบอร์สอง เพื่อร่วมอุดมการณ์ในการพัฒนาหมู่บ้านท่าข้าม
กันดานก้มหน้าทำงานทุ่มจิตเทใจ ความฝันความหวังความรัก กระจาย
พี่น้องชาวท่าข้ามทุกๆท่าน วันที่ 19 ตุลาคม 2555 ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมงเย็น โปรดไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 บ้านท่าข้าม เข้าคูหากาเบอร์2 เบอร์ 2 ขอให้โอกาสให้นายประดิษฐ์หรืออ้ายได้ทำงานอย่างเป็นทีม อย่างมีประสิทธิภาพ บ้านท่าข้ามจะพัฒนาไปสู่สิ่งที่ดีกว่าต้องเลือกนายประดิษฐ์เบอร์2 นายประดิษฐ์เบอร์2 นายประดิษฐ์เบอร์2 อย่าลืมช่วยกันเลือกนายประดิษฐ์เบอร์2 หรืออ้ายท่าข้ามจะพัฒนาถ้าเลือกเบอร์2 เบอร์2